ນິທານລາວເລື່ອງ บั้งฉลาด ຄັ້งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีชาวนาครอบครัวหนึ่งเฮ็ดนาอยู่ตีนดงใหญ่ ซึ่งเป็นเขตที่มีเสือร้าย ทุกๆปี ชาวนาต้องสูญเสียงัวควายบ่ต่ำกว่าสองสามโต ญ้อนเสือใหญ่คุบไปกิน ชาวบ้านผู้อื่นๆที่เฮ็ดนาอยู่บริเวณนั้น ต่างก็เอาใจใส่ปกปักรักษาสัตว์เลี้ยงของตนบ่ให้กลายเป็นเหยื่อของเสือ ด้วยการล่ามสัตว์ไว้ใกล้กับเถียงนาหรือผูกไว้ก้องเถียงและสุมไฟกองใหญ่เพื่อให้เสือและสัตว์ร้ายมีความย้านกลัว มื้อหนึ่ง ในขณะที่ชาวนากำลังไถนาอยู่ เสือโคร่งตัวใหญ่ ทั้งลายพะลาดออกมาจากดง มาส่องเบิ่งชาวนาเฮ็ดเวียก เมื่อเห็นควายเถิกดำตุ้ยใหญ่ มันก็กลืนน้ำลายหวังอยากกินเป็นอาหาร เสือจึงคิดวางแผนออกกลอุบายเพื่อหลอกให้ชาวนาตายใจ แล้วมันก็ย่างไปใกล้ชาวนา สบายดีชาวนาผู้แสนฉลาด เสือเว้ากับชาวนา สบายดี ชาวนาตอบ และก้มหน้าก้มตาเฮ็ดเวียกต่อ เสือใช้ความพยายามถามต่อ ท่านผู้ฉลาดเอ้ย จั่งแม่นท่านมีปัญญาเฉียบแหลมแท้ ขนาดว่าควายใหญ่ปานนี้ ท่านยังรู้จักบังคับบัญชาให้มันเฮ็ดเวียกแก่คาดแก่ไถ ท่านมีวิชาอาคมแนวใดจึงเฮ็ดให้ควายฟังความเอาแท้เอาว่า พ่อนา งวกหน้าเบิ่งเสือเจ้าเล่ห์ และตอบไปว่า มันก็มีละบ่ คันบ่มีมันสิฟังความแนวใด หมกปลาก็มีคู จีปูก็มีวาด เสือเห็นว่าจะเข้าล็อกคนได้จึงฮ้องถามตื่มอีกว่า คันซั้น ท่านเฮ็ดแนวใด ชาวนาตอบ ก็ญ้อนข้อยมีบั้งฉลาดละบ่ ถ้าบ่มีบั้งฉลาดก็บ่สามารถบังคับบัญชาให้ควายไถนาจนมีข้าวเต็มเล้าดอก ເສືອມີຄວາມສົນໃຈຫຼາຍຕໍ່บั้งสลาด มันอยากเบิ่งหน้าตาบั้งสลาดว่าจะเป็นຮູບແນວໃດ ຈຶ່ງຮ້ອງຂໍ ຈຶ່ງຮ້ອງຂໍຊາວນາໃຫ້ເອົາบั้งสลาดມາໃຫ້ເບິ່ງ ທ່ານຜູ້ສະຫຼາດເອີຍ ຈົ່ງໄປເອົາบั้งสลาดຂອງທ່ານມາໃຫ້ຜູ້ຂ້າເບິ່ງແດ່ ພໍເປັນຂວັນຕາ. ໃນໃຈເສືອຫວັງວ່າຖ້າຊາວນາຫາກອອກໄປເອົາบั้งสลาดປະຄວາຍນັ້ນໄວ້ ເວລານັ້ນຈະຄຸບເອົາຄວາຍຕົວນັ້ນໄປເປັນອາຫານອັນແຊບຊ້ອຍ. ຊາວນາບອກກັບເສືອວ່າ ຖ້າເຈົ້າຢາກເບິ່ງແທ້ໆ ຂ້ອຍຊິໄປເອົາມັນມາໃຫ້ເຈົ້າເບິ່ງ ເຈົ້າຢ່າໜີໄປເດີ້. ฮ้วย ຄັນໜີໄປຂ້ອຍຊິໄດ້ເຫັນบั้งสลาดຊັ້ນບໍ ເສືອຕອບ. ເວົ້າແລ້ວຊາວນາກໍປົດແອກຄວາຍອອກ ແລ້ວກໍຈູງຄວາຍໄປນຳ ເຮັດໃຫ້ເສືອໝົດຫວັງ. ເສືອໄດ້ແຕ່ແນມ ນັ່ງເລຍສົບເລຍປາກ ແນມນຳຫຼັງຊາວນາໄປຈົນສຸດແສງຕາ. ໃນເວລາຕໍ່ມາ ຊາວນາກໍກັບຄືນມາບ່ອນເກົ່າພ້ອມກັບบั้งสลาด ຊຶ່ງເສືອກໍບໍ່ຮູ້ວ່າบั้งสลาดຂອງຄົນຖືມານັ້ນແມ່ນປືນ. ຢູ່ໃສบั้งสลาดຂອງທ່ານ? ເສືອຖາມ. ນີ້ເດ້ ຊາວນາຍົກປືນໃຫ້ເສືອເບິ່ງ. ທ້າວເສືອກໍຄິດວ່າบั้งสลาดເປັນບັ້ງເຫຼັກຂໍຫຼໍ ດ້າມໄມ້ ບໍ່ມີຫຍັງເປັນຕາຢ້ານ ຄົງບໍ່ເປັນພິດເປັນໄພແກ່ຕົນແຕ່ຢ່າງໃດເລີຍ. ເມື່ອເສືອເຫັນແນວນັ້ນຈຶ່ງຕັດສິນໃຈຈະກັດກັ້ນຄໍຄວາຍ. ຊາວນາຜູ້ສະຫຼາດກຳລັງຊິ້ງຊອມເບິ່ງການປະຕິບັດຂອງເສືອຢ່າງບໍ່ລົດລະສາຍຕາ. ພໍເຫັນເສືອໂດດຄຸບຄວາຍ ກໍພໍດີຂະນະດຽວກັນກັບລູກປືນໄດ້ຖືກລັ່ນອອກຈາກລຳກ້ອງ. ພໍໄດ້ຍິນສຽງດັງປະກອບກັບວັດຖຸນ້ອຍໆຕົກໃສ່ໂຕເສືອ, ເສືອກໍເສຍສູນ ແລະກະໂດດບໍ່ຖືກໂຕຄວາຍຊ້ຳ. ມັນຕື່ນສຽງປືນທັງຮ້ອງທັງຄາງ ແລະແລ່ນໃສ່ເກຍໝາເຂົ້າໄປໃນປ່າດົງຕຶບ ທັງຮ້ອງຂຶ້ນວ່າ ຂ້ອຍຍອມແລ້ວມະນຸດເອີຍ, ຕໍ່ໄປຂ້ອຍຈະບໍ່ປະພຶດຮ້າຍກັບເພື່ອນຮ່ວມໂລກອີກຕໍ່ໄປແລ້ວ. ຈາກນັ້ນມາ, ຊາວນາຢູ່ຕີນດົງກໍມີຄວາມສະຫງົບ ແລະບໍ່ມີຂ່າວວ່າເສືອເຂົ້າມາກິນຄວາຍອີກ.